ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของเรา Cookie Land Shop บริการรับเติมเกม One Punch Man และเกมมือถืออื่นๆ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ
อันยองครับก็ขอกราบสวัสดีชาว One Punch Man The Strongest กันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผม ZeEWeiR นะ และ EP นี้เนี่ยก็เป็น EP ที่ 21 ของเซิร์ฟเวอร์ 695 แล้วนะครับผม เดี๋ยว EP นี้เนี่ยผมจะมาสุ่มตั๋วแดงนะ ให้ครบ220 ใบเลยนะผม โอเค ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้สุ่มไปประมาณกี่ใบแล้วอะประมาณ100กว่าใบนะ100ใบตรงเป๊ะเลยหรือเปล่า นี่นะ ตอนนี้ผมก็ได้สุ่มไปประมาณ100ใบนะผมมีอยู่ประมาณกี่ใบเนี่ย มีอยู่ประมาณ130ใบนะ เดี๋ยวผมจะสุ่มอีก120ใบนะผมจะได้ครบ220ใบนะ เพื่อเอาหินพัฒนานะผม เป็นกล่องเลือกหินพัฒนานะ นี่ แล้วก็จะมีตัวละครด้วย เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยกิจกรรมมันก็จะไปแล้วนะ แล้วก็มันจะรีแล้วนะผมต้องรีบสุ่มนะ อีกประมาณกี่ชั่วโมงนะ อีกประมาณ7ชั่วโมงนะผม โอเค ตอนนี้เนี่ย คือผมไม่แน่ใจว่าเสียงเพลงเนี่ยมันเข้าในคลิปหรือเปล่านะ เพราะว่า เหมือนว่าแบบยังไงอะแถวๆนี้มันจะมีแบบยังไงอะเป็นงานหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างนะเขาจัดงานหรือว่าจัดอะไรสักอย่างนะแล้วแบบเขาเปิดเพลงแบบเสียงค่อนข้างดังนะแล้วห้องมันก็แบบยังไงอะไม่ค่อยเก็บเสียงเท่าไหร่นะผมมันก็เลยแบบอาจจะมีเสียงเพลงเข้าหรือว่าเสียงอย่างอื่นเข้านะถ้าเข้าก็กราบขออภัยทุกคนด้วยนะผมโอเคเพราะว่าห้องเนี่ยก็ไม่ได้เก็บเสียงนะ โอเคก็ตอนนี้เนี่ยตั๋วดำผมมีอยู่102ใบนะคือตอนนี้เนี่ยตั๋วดำเข้ามาแล้วแต่ว่าผมซื้อไปแล้วนะตอนแรกผมมี 8,000 เพชรนะซื้อทีนี่หมดเลย <laughs> ตั๋วดำผมเอ้ยเพชรนี่เพชรผมเกลี้ยงเลย8,000 เพชรอะตั๋วดำ36ใบผมก็ได้จัดมาละเดือนหน้าก็ดองเพชรยาวๆนะรอกลางเดือนอีกทีนึงนะผมโอเคต้นเดือนผมก็ซื้อไปแล้วนะ36ใบก็ตอนนี้มีอยู่102ใบนะผมแล้วก็ตั๋วอาวุธอีก34ใบตั๋วอาวุธเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเปิดได้ซื้อยังนะเดี๋ยวผมดูก่อนตั๋วอาวุธยังไม่เปิดนะเดี๋ยวอาจจะต้องรอเดือนหน้านะครับผมโอเค <coughs> ตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่36ใบนะตั๋วอาวุธเอ้ย34แล้วก็ตั๋วแดงอีก130แล้วจะมีตั๋วม่วงอีก3ใบนะตั๋วม่วงเนี่ยผมสุ่มไปกี่ใบแล้วนะอันนี้รอบ2นะรอบ2ผมสุ่มไป40ใบนะผมก็ผมจะเรทเป็นรอบ2เป็นเกียโล NR บวกนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ปลดพลังเกียโล UR นะผมโอเคพลังเราจะได้เยอะขึ้นนะ เพราะว่าผมไม่รู้จะเอาตัวไหนแล้ว เพราะว่ากาโร่ผมก็มีละ แล้วแบบ คือแบบทีมปีศาจเนี่ย ผมไม่มีตัวแบกเลยนะ ผมก็ต้องรอแบบ เกียโลเข้านะ กับบัวลอสเข้านะ ผมก็จะสุ่มมาแบกปีศาจนะ เพราะว่าฮีโร่เนี่ยเรามีตัวแบกแล้วเป็น กาโร่ UR นะผม ซึ่งกาโร่เนี่ยผมพลังอยู่ที่ 950,000 อยู่แล้ว ผมไม่ค่อยได้ดันเท่าไหร่นะ อันดับพลังผมก็อยู่ประมาณอันดับที่ 126 นะผม พลังอยู่ที่ 2,100,000 นะผม พันด่านอยู่อันดับที่ 404 นะ ตัวละครสุดแกร่งนะผมกาโร่นะ อยู่อันดับที่ 84 นะผม ส่วนกิวนะ อยู่อันดับที่ 3 ของเซิร์ฟเวอร์นะผม โอเค คือกาโร่เนี่ยผมแบบ พลังยังไม่แตะล้านเลยนะ คือ ผมไม่ค่อยดันด้วยแหละ เดี๋ยวผมรอเวล 75 นะ เพราะว่าเวล 75 เนี่ยมันจะปลดกลยุทธ์ ซึ่งกลยุทธ์เนี่ยมันจะทำให้เราแบบเพิ่มพลังได้เยอะมากเลยนะผม ก็ตอนนี้เนี่ยผมดองตั๋วสุ่มกลยุทธ์อยู่ประมาณกี่ใบเนี่ย มันจะมีแพ็คเปิดเลือกอะทุกคน ถ้าเวล 75 นะ ผมจะเลือกเป็นตั๋วที่เปิดกลยุทธ์ได้นะ ซึ่งมันจะแลกได้ประมาณ ตั๋วกลยุทธ์มันแลกได้ประมาณเท่าไหร่อะ ตั๋วกลยุทธ์มันเรียกว่าอะไรอะทุกคน ตั๋ว supply เทคนิคไหมเนี่ย ตั๋วอัญเชิญเทคนิคเนี่ย เวล 73 นะ เวล 73 มันแลกได้2นะ ซึ่งผมจะมีแลกได้ประมาณ20 ใบนะผมก็จะมี 20 ใบ แล้วก็ตรงนี้อีก ประมาณ 5 นะ เป็นหีบเลือกกลยุทธ์นะผม ปีศาจด้วย ปีศาจแรนะ 5 ผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างนะ มันต้องเวล 75 นะ ถึงจะเปิดได้ โอเค เดี๋ยวผมค่อยมาเปิดอีกทีนะตอน เวล 75 นะผม โอเค แล้วก็ ตั๋วอาวุธก็ยังไม่ได้เข้านะ เดี๋ยวรอเข้าก่อน เดี๋ยวนะ โอเค แล้วก็ลานประลองผม อยู่อันดับที่ 86 โอ้โห ตกยับอ่ะ ตอนแรกอยู่อันดับที่เท่าไหร่อ่ะ 20 กว่า มันก็ 30 กว่านะ ตอนนี้ 86 ละ คือผมไม่ได้เข้าเลย speed กาโร่ผมก็เท่าเดิมนะ อยู่แบบที่เท่าไหร่เนี่ย 522 นะ speed กาโร่ แล้วก็ศึกดวลนะ ก็เมื่อวานเนี่ย มีศึกดวลใช่ไหม เมื่อวานหนึ่งวันนี้วะ เมื่อวานนะ เมื่อวานวันเสาร์ใช่ไหม เมื่อวานวันเสาร์แบบ มีศึกดวลนะ ฮีโร่ คือผมได้ลงฮีโร่นะ แล้วแบบ คือผมไม่ได้สนใจตรงศึกดวลอยู่แล้วนะ แล้วผมเข้ามาอีกทีนะ ติด top 8เฉย เป็นไม่ใช่ top 8ดิ เป็นแบบเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายนะผม แล้วผมก็ได้กรอบมานะ นี่เป็นกรอบ ศึกดวล ฮีโร่นะผม เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายนะ ตอนนี้ผมก็ได้ใช้อยู่นะผม <laughs> คือผมไม่ได้สนใจเลยนะ อยู่ดีก็ติด top เข้าร่วมแบบ ทีม 8 ทีมสุดท้ายนะผม ก็ได้กรอบโปรไฟล์มาใช้นะ ประมาณ 7 วันนะผม ตอนนี้เหลือ 6 วันละ โอเค เดี๋ยวผมว่าผมมาสุ่มตัวแดงเลยดีกว่านะ ประมาณ 120 ใบนะผม โอเค มา ชึบ ตอนนี้มี rate UP เป็น ฟินิกแมนนะผม โอเค ผมจะเปิดตู้ธรรมดานะ เพราะว่ามันจะมีตัวละครเยอะกว่านะผม เพราะว่าผมจะหาตัวที่ผมไม่มีด้วยนะผม นี่ผมไม่มีหลายตัวเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดก่อน เอาไปปลด figure นะผม แล้วก็ได้ของด้วยจากการสุ่มครบ 220 ใบนะผม นี่ โอเค ชึบ ผมกดเลย นี่ ผมจะกดตู้ปกตินะ เป็นตู้ธรรมดาที่ไม่ได้อัพหรือว่าอัพ rate UP นะผม โอเค มา กดเปิดเลย รอบแรกนะผม 10 ใบแรก ผมจะเหลือตั๋วแดงอยู่ประมาณ 10 ใบนะ เดี๋ยวผมจะ ดองรอรอบหน้านะผม โอเค รอบนี้ก็สุ่มครบไปละ 220 ใบนะ เดี๋ยวผม สุ่มไม่ครบก่อน 220 ใบ โอเค ผมสุ่มแบบรัวๆไปเลย หวังว่าจะได้ตัวใหม่อยู่นะ ตั้ง 220 ใบเนี่ย ผมว่าต้องมีตัวใหม่มาสักตัวแหละ ชึบ โอ้โห คือได้ตัวซ้ำเนี่ยมันก็ดีนะ เพราะว่าเราสามารถเอาไปอัพดาวขึ้น 5 ดาวได้นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังไม่มีตัวละครที่แบบ 5 ดาวเลยนะ โอเค อันนี้ตัวอะไรเนี่ย พวกเราสามารถเริ่มการสังหารได้แล้ว อาชูล่าคาบุโตะนะผม โอเค หมัดทุกอาชูล่า <coughs> คือได้ตัวซ้ำมันก็ดีแหละทุกคน เอาไปแบบขึ้น 5 ดาวนะ มันจะได้แบบปลด figure ไปแบบ figure สูงๆได้นะ มันก็จะแบบ วางได้หลายตัวนะผม หลาย figure นะ มันก็จะทำให้พลังเราเยอะขึ้นนะผม โอเค ตอนนี้แบบ SR มารัวๆนะ เมื่อกี้ได้ด้วงไปนะผม เป็น SSR นะ อาชูระ คาบูโตะ ชึบ ตอนนี้เหลือประมาณ 80 ใบแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเปิดให้ครบเลย ประมาณ 220 ใบ ผมจะเหลือตัวแดงอยู่ประมาณ 10 กว่าใบนะผม โอเค ผมกดข้ามไปรัวๆเลยนะ ชึบ ได้สเน็กใช่ไหมสเน็กโอเค ชึบ กดไปอีก กดข้ามไปเลยนะ ชึบ คือผมยังไม่ได้ไอภารกิจเลยที่มันแบบทองออก2ทองแล้วมันก็จะได้แบบภารกิจอะทุกคน เฮ้ย ตัวใหม่ ตัวใหม่ อะไรเนี่ย เฟสริปเปอร์ เฟสริปเปอร์ใช่ไหม เออ ได้ตัวใหม่มาละ ตัวหนึ่งนะ เป็นตัว SR นะผม หน้าพุดดิ้ง เขาเรียกกันหน้าพุดดิ้งใช่ไหม <coughs> หน้าพุดดิ้ง โอเค เดี๋ยวผมกดข้ามไปเลย ชึบ ได้ลินลินมานะ โอเค เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมจะชาร์จหมัดหน่อยแล้วกันนะ ชึบ เมื่อกี้เราได้ตัวใหม่มานะ เป็นหน้าพุดดิ้งนะผม โอเค เป็นตัวระดับ SR นะ โอเค ได้ตัวใหม่มาก็ถือว่าดีอยู่นะ เอามาปลด figure เฮ้ย ทองมา มาทองเดียวนะ ไม่รู้ว่าเป็น ตัวอะไรนะผม เดี๋ยวผมต้องลุ้นอีกทีนะ ชึบ ตัวอะไร ฉันเองก็ไม่มีทางเลือก ตัวอะไรอ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่คิงก็ซอมบี้แมนนะ เดี๋ยวผมกดเปิดไปนะ โอเค คิงแอนจินนะ โอเค ชึบ กดเปิดไปเลย ตอนนี้เหลือ 40 ใบ โอเค ผมกดเปิดแบบ ชึบ โอเค ตัวอะไรเนี่ย มีหนวดด้วย โรเจอร์ไว้เนี่ย <laughs> โอเค ได้หน้าพุดดิ้งมาอีกหนึ่งตัว แล้วก็อันนี้อะไรนะ Heavy Tank นะ โอเค เอามาปลดดาวได้อยู่ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 30 ใบนะผม เดี๋ยวผมต้องสุ่มอีกประมาณ 20 ใบนะ ถึงจะ ครบ 220 ใบนะผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมสุ่มไป 200 ใบละ โอเค มา เดี๋ยวผมสุ่มไม่ครบเลยนะ ประมาณ 220 ใบ ชึบ <coughs> กดข้ามไปเลย ดึงดึง ตัวอะไรเนี่ย ราชาน่านฟ้านะ โอเค อันนี้เป็นรอบสุดท้ายนะผม ก็จะครบ 220 ใบละ นี่รอบสุดท้าย กดชาร์จหน่อยแล้วกัน กระตุกนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรนะผม ทองมาหรือเปล่าเอ้ย ทองว่ะ สุ่มไป ถ้ากี่ใบนะ220 ใบนะ ได้ทองมา 3 ทอง G4 ใช่ไหม โอเค ได้ G4 มานะ โอเค เป็นตัวละครใหม่ด้วย โอเค ไปปลด figure ได้อยู่นะผม <coughs> เดี๋ยวผมไปดูตรง figure แป๊บ figure ผมอยู่ชั้นที่เท่าไหร่ละชั้นที่10นะ เอ้ย ชั้นที่9 <laughs> คือต้องถ้าจะปลดชั้นที่10เนี่ย ผมต้อง ตัวละคร3ตัวถึง5ดาวก็คือแบบเราต้องอัพตัวละคร3ตัวถึง5ดาวนะ ถึงมันจะปลด figure กลุ่มที่10นะผม แล้วก็ต้องท้าสู้บอสสะสม ดาวรวมถึงกี่ดาวเนี่ย42ดาวใช่ไหม ตอนนี้ผม41ดาวอยู่เลย ผมไม่ได้เล่นเลยท้าสู้บอสอะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมค่อยมาอัพดาวแล้วกันนะ ตอนนี้แบบผมดองเหรียญแบบโหโกผมมีประมาณ เท่าไหร่เนี่ย 3,000 กว่าเคอะทุกคน <laughs> โคตรเยอะผมไม่ได้อัพอะไรเลยทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ได้ ครบเป็นที่เรียบร้อยละ220ใบนะ เราก็จะได้ อันนี้มาด้วยนะ เป็นเพชรศีรษะนะ ตอนนี้ผมมี9ใบละ แล้วก็ได้ของอัพต่างๆนะผม เป็นสายพิเศษทีมพิเศษอะไรประมาณนี้นะผม โอเค นี่ไง ก็จะมีให้เลือกตัวละครด้วยเป็นเมลสกาดฟินิกแมนจักรพรรดิเด็กนะ เดี๋ยวผมค่อยเลือกอีกทีนะ ตอนที่แบบจำเป็นจริงๆนะผม เพราะว่า เดี๋ยวอนาคตเนี่ยเราก็ต้องเปิดตัวแดง ต่อไปเรื่อยๆนะ เผื่อมันแบบ ออกมาแบบอย่างใดตัวหนึ่งนะ แล้วก็เหลือตัวสุดท้ายก็ แลกไปเลยนะผม โอเค แล้วก็จะมี หีบอาวุธเฉพาะด้วยนะ คือโคตรเท่อะ คือเก็บไว้แล้วกันนะดองไว้ใน ID นะผม แบบ ยังไงอะเป็นสายดองแล้วกันนะ แบบดองไว้สวยๆใน ID นะ เป็น หีบเรียกอาวุธเฉพาะนะผม ของตัวละครระดับ SR นะ NSR นะ ก็จะมีจักรพรรดิเด็กเฟียเป็นไฟฟินิกแมน แล้วก็เมลสกาดคือผมชอบลูกแก้วเมลสกาดสุดละ มันแบบมันเท่ดีนะ คือมันเท่ดีอะเป็นลูกแก้วแบบกลมๆอะผมชอบ <coughs> แล้วก็จะได้หีบเลือกสายพิเศษด้วย แล้วก็ตรงนี้หีบเลือก skill นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะผม ตั๋วดำผมก็ซื้อหมดละใครที่แบบยังไม่ซื้อก็ซื้อกันด้วยนะผม ก็ต้นเดือนน่ะผมไม่ได้ซื้อละ ก็ซื้ออีกทีก็ประมาณกลางเดือนนะผม แล้วก็ตั๋วอาวุธก็รอมันมาให้ซื้ออีกทีหนึ่งนะ ผมก็จะซื้อตอนเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่34ใบนะ ส่วนตั๋วม่วงผมรอให้ครบ10ใบนะผมค่อยเปิดให้ทุกคนดูนะอีกทีนึงนะผม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเปิดไป40ใบละ ผมจะ rate เป็น คอเกโลนะ เอ้ย เป็นเกโลนะผม เพราะว่าผมจะรอ ทำ SR บวกเพื่อไปปลดคอ UR นะ เป็นคอเกโลนะผม พลังเราจะได้แบบเยอะขึ้นนะ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละนะ มาเปิดตั๋วแดงให้ทุกคนดูนะ ประมาณ120ใบนะผม ก็จะได้ครบ220ใบนะ โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ